ด่านที่หนึ่งเลยคือขันธมาร นั่งกี่บัลลังก์กี่บัลลังก์มันก็ต้องมีแต่มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับสติสัมปชัญญะในการคุมจิตได้มากแค่ไหน ถ้าสติอ่อนก็เวทนาสังขารนี่นานหน่อยแต่ถ้าสติสัมปชัญญะดีก็แค่รู้แล้วก็ กระโดดข้ามได้โดยไม่ใส่ใจ ไม่ได้หมายความว่ามันหายแต่ใจมันไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่น ว่าจะหายเมื่อไหร่มันก็เลยทิ้ง สังขารไปเขาเรียกว่าทิ้ง สังขารธมารไป เช่นเดียวกันเมื่อต่อสู้จนสติสัมปชัญญะเราดี เราก็จะเริ่มเห็น กามคุณทั้งห้าที่เรายัง ยินดีพอใจ เช่น สัญญาเก่ามันจะมักหวนคิดถึง สัญญาเก่านะมันจะทวนให้เราคิดถึงกามคุณทั้งห้า อันมีรูป เราเคยหลงรูปอะไรล่ะรูปคนหรือรูปอาหาร <laughs> หรือวัตถุสิ่งของนี่ มันจะโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นว่าเรายังติดข้องอยู่กับรูป รส รสก็คือรสชาติ กลิ่นคือ จิตเรายินดีพอใจและไม่พอใจ กับกลิ่น เสียงที่มาสัมผัส ถูกใจไม่ถูกใจมันก็อยู่ใน อาการของ กามคุณทั้งห้าอันมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส สัมผัสคือกายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งมันก็มีถูกใจกับไม่ถูกใจ มันก็เป็นอารมณ์นิวรณ์ คือกามคุณทั้งห้าเป็นหนึ่งในนิวรณ์ทั้งห้า